มันยากตอนแรก ที่ว่า เราจะทำให้ใจที่มันออกนอกตัวนั่นนะ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะมันถูกดึงถูกตรึงให้ไปติด ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์ โดยผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะภายในภายนอก มันถูกดึงกันออกไปอย่างนั้น แล้วเวลาและอารมณ์ก็ไปถูกใช้ กับสิ่งเหล่านั้น เราจึงไม่ได้เห็นธรรมกายไม่รู้จักธรรมกาย และก็เลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องความเป็นจริงของชีวิต เมื่อไม่รู้เมื่อไม่เห็นก็เลยไม่เชื่อเรื่อง กฎแห่งกรรมเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ และก็ไม่รู้เรื่องเป้าหมายชีวิตที่จะไปสู่นิพพาน ชีวิตมันก็สเปะสปะกันไป จะเป็นพระเป็นโยมก็มีชีวิตอยู่ไปแกนๆอย่างนั้น อยู่กันไปวันๆแบบสังกตายอยู่กันไป จำต้องอยู่ ซึ่งความจริงไม่ใช่อย่างนั้น มันจะต้องอยู่อย่างมีวัตถุประสงค์ มีเป้าหมายของชีวิต ทีนี้มันยากตอนแรก ที่ว่าจะทำไงใจจะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เพราะมันเตลิดเปิดเปิงกระเจิงกันไปตั้งนานแล้ว แต่คำว่ายากในที่นี้ มันไม่ใช่ว่ายากมากหรือยากจนทำไม่ได้ มันอยู่ในระดับยากไม่มาก แต่ก็ง่ายไม่มาก อยู่ระดับยากพอสู้ ง่ายพอดี ยากพอสู้แล้วก็ง่ายพอดี ถ้าเรามีความเพียร มีความขยัน มีสติสบายสม่ำเสมอ และก็หมั่นสังเกตว่าทำถูกหลักวิชาไหม ถูกวิธีไหม ถ้ามีอย่างนี้แล้วต้องถึงทุกคน ยกเว้นสองประเภท คือคนตายคนบ้าอย่างนั้นแหละ ถ้าคนดีๆแล้วต้องถึง ถ้ามีความเพียรขยันแล้วก็ ทำให้มันถูกหลักวิชา ให้มันมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวดึงใจกลับมาสู่ที่ตั้งแต่อย่างสบาย แล้วก็ให้สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง อย่าให้ขาดจังหวะ ขาดช่วง ในการฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง ซึ่งการจะดึงใจกลับมาอยู่กับตัวที่ฐานที่เจ็ดนั่นนะ มันก็มีอยู่สองวิธี คือนึกเป็นภาพ ภายใน หรือปล่อยใจนิ่งเฉยๆและแต่จริตอัธยาศัยของเรา ชอบอย่างไรเราก็เอาอย่างนั้น ถ้าใครเนี่ยใจเนี่ยมักจะฟุ้งง่าย เตลิดเปิดเปิงง่าย ควรจะนึกเป็นภาพ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ภาพที่ควรนึกก็ควรจะเป็นภาพเกี่ยวกับพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นวัตถุอันเลิศ อันสูงส่ง คือนึกถึง พุทธรัตนะธรรมรัตนะหรือสังฆรัตนะ ในแง่การปฏิบัติก็คือ นึกถึง พระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราเคารพกราบไหว้บูชาและจำง่าย ลักษณะจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ถ้าเราจำได้ก็ใช้ได้ อาราธนาท่านมานั่งสมาธิ อยู่ในตัว หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา พระพุทธรูปนั้นจะทำด้วยวัตถุอะไรก็ได้ อิฐหินปูนทรายโลหะ รัตนชาติ แต่ถ้าเราสามารถนึกเป็นพระแก้วใสๆได้จะดีมาก เพราะจะทำให้ใจเราใสไปด้วยบริสุทธิ์ไปด้วย การนึกถึงพระพุทธรูปจะทำให้ใจเราสูงส่ง เป็นทางมาแห่งบุญและความบริสุทธิ์ มันนึกไปกลางกายกลางท้อง การที่นึกเอาพระไว้ในกลางท้องนั่นไม่ได้แปลว่าเราไม่เคารพท่าน เอาของสูงมาไว้ในนี้ได้อย่างไร เพราะความจริงนั้นมันเป็นเพียงแค่ภาพสมมุติ ระลึกเป็นหลัก ให้ใจเราเกาะ เพื่อจะเข้าไปถึงพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งจริงๆแล้วท่านสิงสถิตอยู่ภายในตรงกลางกายเนี่ย กายในตัว ไม่ใช่อยู่กับตับไตไส้พุง เพราะเรานึกด้วยใจ ตรงนั้นมันมีฐานที่ตั้ง นั่นนึกเอามาอย่างนั้น หรือ ถ้าเรานึกเป็นองค์พระแล้วเรามักจะสับสน เนื่องจากว่าจำของท่านได้เป็นบางส่วน เดี๋ยวเห็นเศียรเดี๋ยวเห็นองค์เห็นแขนเห็นขาท่านอะไรอย่างนั้น ไม่ค่อยเต็มส่วน เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมอะไรต่างๆเหล่านั้น ถ้าสมมุติว่า นึกอย่างนี้แล้วเนี่ยมันทำให้ใจเราไม่นิ่ง ไม่รู้จะเอายังไงดี ก็จะเปลี่ยนมานึกเป็นดวงแก้วก็ได้เป็นดวงใสๆซึ่งมีแต่ความ ใสกับความกลมรอบตัวไม่มีหยักไม่มีงอไม่มีคดโค้ง ไม่มีรูปไม่มีร่างเป็นดวงใสๆ แต่ตั้งดวงใสๆต้องเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยเคยเห็น บ่อยๆแต่บางท่านไม่เคยมี นึกไม่ออก จะนึกเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวกลมๆอย่างนั้นก็ได้ทั้งนั้น แต่ให้ใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนึกเอานะจ๊ะ ตอนแรกเราก็ตามใจ ท่านไปก่อนท่านนึกเป็นองค์พระ ท่านจะให้เห็นเศียรเราก็ดูแค่เศียร เห็นเศียรเดี๋ยวเห็นศูนย์ จะเห็นศูนย์กลางกายแล้วเดี๋ยวก็จะเห็นทั้งองค์พรึบขึ้นมาเอง มีส่วนไหนให้ดูแล้วก็ดูไปก่อน ตามใจท่านไปก่อน ท่านจะมาทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังตรงไหนเราก็ดูไปก่อน อย่าไปขัดใจท่าน ตามใจท่านไป ขอเพียงว่ามีให้ดูเท่านั้นแหละแต่อยู่ตรงไหนก็ช่าง แล้วมีให้ดูแค่ไหน ก็ดูแค่นั้นไปก่อน เดี๋ยวก็จะเห็นไปทั้งองค์เอง ดวงก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราถนัดในการนึกถึงดวงแก้ว บางทีมันก็ไม่ค่อยจะกลม ลีลีบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว ก็ช่างมัน ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆกลมไปเอง และในทำนองเดียวกันเนี่ย ดวงนี้บางทีจะอยู่ มาทางซ้ายทางขวาหน้าหลังล่างบนอะไรก็แล้วแต่ก็ช่างแล้วก็เฉยๆซะ ดูไปอย่างสบายๆนี่สำหรับผู้ที่ เวลานึกเป็นภาพแล้วรู้สึก สบายใจ พึงพอใจ ก็ให้นึกเป็นภาพนะจ๊ะ แต่ใครที่ นึกเป็นภาพแล้วมันตึง มันปวดลูกในตา มันอดจะไปเพ่งไปลุ้นไปเค้นภาพ อดไม่ได้เลยที่เค้นภาพจะให้มันชัดๆเมื่ออดไม่ได้แล้วก็อย่าไปนึกเป็นภาพ วางใจนิ่งเฉยๆไม่ต้องคิดอะไรเลย วางใจนิ่งเฉยๆ เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ นึกแล้ว มันไม่สบาย มันมึนหัวมันปวดลูกในตา หรือพอนึกแล้วมันเกิดเห็นขึ้นมาง่ายๆก็เลยสงสัยว่า มัวแต่คิดว่าเอ๊ะเราคิดไปเองหรือว่าของจริงอะไรอย่างเนี้ย ถ้ามีอัธยาศัยอย่างนี้แล้วก็อยู่เฉยๆดีกว่า หยุดนิ่งเฉยๆไม่ต้องไปนึกอะไร ทั้งสองวิธีการจะนึกเป็นภาพก็ดี หรือนึก เฉยๆนิ่งๆก็ดี เป็นวิธีการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้อยู่ภายใน ให้อยู่กับเนื้อกับตัว เราถนัดแบบไหนเอาอย่างนั้น พอถูกส่วนแล้ว มันจะตกศูนย์บุบลงไปข้างใน ถ้านึกเป็นภาพภาพนั้นมันก็จะหายไป เปลี่ยนเป็นภาพใหม่ คือดวงใสๆของดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรคจะลอยขึ้นมาแทนที่ แทนภาพเดิม เหมือนภาพเดิมแค่เป็นยานพาหนะ พาเรามาส่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือถ้าหาไม่นึกเป็นภาพเพราะถูกส่วนมันนิ่งหนักเข้าหนักเข้า ไม่ขยื่นเลย มันก็จะตกศูนย์แล้วก็จะเข้าถึงดวงเหมือนกัน ดวงธรรมก็ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆนี่ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะจ๊ะ และอีกประการหนึ่ง อย่าไปกังวลกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมากเกินไป ไม่ต้องไปเล็งดูไม่ต้องไปคำนึงถึงว่า ใจเรามาตั้งอยู่เนี่ยมันพอดีเป๊ะไหม ฐานที่เจ็ดเป๊ะไหม อาจำง่ายๆว่าทำความรู้สึกไว้ในกลางท้อง สำหรับผู้ไม่นึกนิมิต แต่ถ้าไปนึกเป็นภาพกันนึกว่าพระอยู่ในท้องดวงอยู่ในท้อง จะตรงฐานที่เจ็ดไหมก็ช่างมันเอาไว้อยู่ในท้องเหมือนเรากลืนเข้าไปไว้ในท้องนั่นแหละ อย่างนี้เป็นวิธีที่ทำให้เรารู้สึก โล่งใจสบายใจ และหลังจากนั้นจะประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร ถ้าจะภาวนาก็ต้องให้เสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในท้อง แต่อย่าไปใช้กำลังในการท่อง ให้ทำเหมือนกับเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน คล้ายเสียงสวดมนต์หรือบทเพลงที่ เราคล่องปากขึ้นใจนั่นนะ มันดังออกมา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ อย่างสบายใจนะภาวนาไป ใจเย็นๆค่อยๆประคับประคองไป ถึงกระชังไม่ถึงกระชังนิ่งเฉย เพราะเราต้องการหยุดกันนิ่งอย่างเดียว ภาวนาไปจนกว่าใจเราไม่อยากจะภาวนา อยากจะอยู่เฉยๆนะ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เมื่อไหร่แล้วก็ เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่ รักษาใจให้มันหยุด ให้มันนิ่งนิ่ง เฉยเฉย ทำแค่นี้แหละ อย่างนี้แค่นี้เท่านั้น อย่าไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ไม่ต้องไปหาวิธีการของตัวเองพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสรุปเอามาให้แล้วนะไม่ต้องไปค้น เราแค่คว้าเอามาแค่นั้นเอง ทำหยุดทำนิ่งเฉยๆจะมืดก็นิ่ง จะสว่างก็นิ่ง จะมีภาพให้ดูแล้วก็นิ่ง ไม่มีภาพให้ดูแล้วก็นิ่งเฉยๆเพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จ ถ้าไม่หยุดก็ไม่สำเร็จ ถ้าอยากหยุด เราก็ต้องหยุดความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากสงบใจ ทำหยุดทำนิ่งเฉยๆอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ แล้วทำมันไปทุกอริยาบถฝึกมันเรื่อยไป นั่งนอนยืนเดิน อย่าไปท้อ วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้เอาใหม่ เราเป็นคนดีๆยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องทำได้ มีบุญมากเพียงพอที่จะเข้าถึง เหลือแต่ว่า ขยันหรือขี้เกียจถูกวิธีไม่เท่านั้นแหละ เรื่องบุญถึงไม่ถึงเนี่ยไม่ต้องพูดกันแล้ว ไม่ต้องมาคำนึง ทำให้มันถึงก็นั่นเอง ให้มันถูกหลักวิชา ขยัน ต่อเนื่อง สม่ำเสมอ มีสติกับสบาย ทำใจให้มันเบิกบานให้มันสบายสบาย ค่อยๆนึกไปใจเย็นๆเมื่อเข้าใจอย่างนี้ดีแล้วเช้านี้ อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใส เหมาะสำหรับผู้มีบุญทุกท่าน ที่จะเข้าถึงพระในตัว ถึงดวงธรรมในตัวหรือหยุดนิ่งได้ ก็ให้ตั้งใจฝึกฝนกันต่อไป ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ